สวัสดีค่ะพี่ๆ พามาเที่ยวเขาอีกแล้วจ้านี่คือทางขึ้นเขานะคะ เดินขึ้นกับต้นหลิวได้เลยค่ะโอ้ย
ดีพี่
สวัสดีครับ
ปิดกี่โมงนะ
อ๋อ รถขึ้นได้เจ็ดโมงเช้ายันห้าโมงเย็น และถ้าคนออกกำลังกายตีสี่ยันสามทุ่มครับ
แล้วตอนนี้ก็คือคนขึ้นอย่างเดียว
ใช่ใช่เพราะเนี่ยจะหมดเวลาแล้ว
แล้วเดี๋ยวประตูจะปิด
อ๋อ
แล้วผมปิดแค่ช่องเล็กให้คนเดินออกกำลังกายได้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขึ้นขอถ่ายวิวนะคะ
อ่ะได้ได้ได้ ขึ้นไปเร็วก็ที่หาดก็ยังไม่ปิดถ้าขึ้นไปช้าก็ไม่ ที่หาดก็ไม่
จ้า โอ้นี่คือทางขึ้นค่ะพี่ ขึ้นเขานะคะโอ้ตอนนี้ก็คือแบบ อื้อหือ ตูดงอนกันมากมาก <laughs> ไปค่ะ ขึ้นเขากับต้นหลิวนะคะ พี่จ๋าขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ชมวิวด้วยนะคะ พี่จ๋า ถ้าชอบก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ต้นหลิวด้วยนะคะ ขึ้นเขาทำคลิปนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่ได้ปีนเขาทำคลิปให้พี่เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณจ้า ทางขึ้นเขา โอ้ย ขึ้นมาแล้วก็หอบ <laughs> สู้ค่ะ เพื่อทำคลิปให้พี่ๆได้ ดูนะคะ วิวสวยๆนะคะ พี่จ๋า พี่พี่ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ นี่คือขึ้นทางขึ้นเขา สู้ค่ะ ไปค่ะ ไป รถขึ้นไม่ได้ค่ะพี่ๆ คนเดินอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้คืองดห้ามรถขึ้นนะคะ มาถ่ายวิวแบบ บรรยากาศได้ออกกำลังกายได้นะคะ ก็เลยต้องเดินขึ้นอย่างเดียวจ้า ดอกไม้สวยๆ
แต่ตามหมดหู
ขึ้นมาก็หอบแล้วพี่ สูงนะคะขึ้นเขา ออกกำลังกายไปด้วยจ้า นี่คือที่นั่งพักเหนื่อยนะคะ ขึ้นมาถ้าเหนื่อยก็นั่งพักได้เลยนะคะ ตรงเนี้ย พารับชมธรรมชาติที่เขานะคะพี่ๆเขาแก่นจันทร์จ้า จังหวัดราชบุรีนะคะ เออจังหวัดราชบุรี โอ้ย เขาแก่นจันทร์อยู่ที่ ราชบุรีจ้า พูดผิดไป นี่จังหวัดพ่อบ่สันโอ้ย ต้นหลิว
ใช่ รู้อะไรนะ
อ้าวไหนบอกรถขึ้นไม่ได้อะ ยังมีรถวิ่งเลย ว้ายขึ้นอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยวิวสวยมาก นู่นนู่น นู่น ตรงนู้นมีวิวสวย มีบ้านคนด้วย ปีนเขามาราธอนค่ะพี่ๆตอนเนี้ย น่าจะใส่ผ้าใบมาเนาะ ออกกำลังกายไปด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ พี่จ๋าขึ้นเขานะคะ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ดูคลิปด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ